สวัสดีค่ะ
ครอง
วันนี้เราพาทุกคนมาไหว้
พรใดที่ท่านได้ขอองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีกันนะคะ
ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ และมีโชคมีลาภกลับไปด้วยทุกท่าน สาธุ
จะได้เดินทางกันอย่างสะดวกสบายนะเป็นทางเข้าหนึ่งทางทางออกหนึ่งทาง ปัจจุบันนี้ทางเข้าทางออกมีอยู่ทางเดียวนะครับ
ไม่ได้ตั้งตัวนะจ๊ะหลวงพ่อจ๋า
มีโอกาสเราตั้งใจมาจะมาแล้วนะครับมากราบไหว้ขอพร
นะครับ
กับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ครับ
นะครับพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ตั้งตัวอีกหนึ่งวันนะอ่ะใส่ถังบุญเลยจ้ารับแบบไหนเชิญเลยพี่ นะอันนี้ได้หนึ่งองค์เลยนะครับ แบบเข้ากรอบแล้วนะครับ ถ้าเกิดยังไม่เข้ากรอบรับได้สอง
วันนี้นมัสการมาขอ
นะครับระวังพวกนักวิชาชีพล้วงกระเป๋าสตางค์ของมีค่าของท่านนะครับ ครับช่วงมืดๆนะครับระวังพวกนักวิชาชีพล้วงกระเป๋าสตางค์
มานะคะเราจะพาทุกคนมาขอโชค องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี เราไปเสี่ยงเซียมซีใหญ่ทางนั้น แล้วก็ อันนี้เราจะมาให้น้องจับเลขให้นะคะน้องจับเลขมาที่ลูก จับมาหนึ่งเลขนะ เลขแรก นี่คือเลข7นะคะ เลขที่สองเลขที่สองหนูจับมาลูก เลขที่สองมาแล้ว คือเลขอะไรอ่ะ
สามตัวเลยฮะทีเดียวเลย
เลข3อ่ะ ขออีกหนึ่งตัวนะเด้อขออีกหนึ่งตัว จับมาจับมา จับมาเลยค่ะ นี่คือ 9 739